อีกหนึ่งคดีที่เราติดตามความคืบหน้ามาตลอดเลยนะครับก็คือครอบครัวที่มีกันทั้งหมด 4 คนหายตัวปริศนาแล้วท้ายสุดไปเจอว่ามีข้อมูลออกจากประเทศไทยไปโผล่อยู่นู่นตุรกีฮะมูลเหตุของการหลบหนีออกนอกประเทศรอบนี้เนี่ยคาดว่าเป็นหนี้สินราวๆ10
โอ้
ล้านบาทแต่ว่าล่าสุดตอนนี้คุณผู้ชมฮะมีผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอก10 ล้านเหรอน้อยไปเพราะว่าความจริงแล้วอาจจะมากกว่า23 ล้านด้วยกันครับ นี่4 คนพ่อแม่ลูกนะฮะประกอบด้วยนายนิรุตอายุ 41 ปีนางสาวนฤมลอายุ 41 ปีแล้วก็ลูกอายุ 12 ปีกับ 7 ขวบออกนอกประเทศไทยไปนครอิสตันบูลของตุรกีตั้งแต่นู่น 10 เมษายนตอน 2 ทุ่มครึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่เปิดเผยข้อมูลว่าอาจจะมีหนี้สินอยู่ราวๆ 10 ล้านกว่าบาทล่าสุดเนี่ยทีมข่าวติดต่อไปยังคุณเงาะซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับเธอเปิดร้านขายมือถืออยู่ในพื้นที่ตลาดของอำเภอทุ่งเสลี่ยมก็ให้ข้อมูลผ่านการพูดคุยทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเราเนี่ยบอกว่าณฤมลชักชวนให้เธอเนี่ยเอาเงินไปร่วมทุนให้ชาวบ้านกู้เพื่อคืนกองทุนหมู่บ้านเป็นจริงตามนี้เลยซึ่งเธอจะได้ดอกเบี้ยปันผลแต่ละรอบที่กองทุนมีการอนุมัตินะฮะซึ่งคุณนฤมลเนี่ยเขาจะได้ส่วนแบ่งด้วยแต่จะไม่ถึงร้อยละ2 บาทก็ยอมรับคุณเงาะเนี่ยยอมรับว่าได้ร่วมลงทุนไปหลักล้านนะเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปลายปี 63 ซึ่งตั้งแต่ลงทุนไปไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่างนั้นเลยจนเป็นข่าวเมื่อวันที่ 19 เมษายนลูกสาวคนโตของนฤมลเนี่ยไปแจ้งความคนหายซึ่งตัวของคุณเงาะบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นช็อกมากเลยอ่ะก็ลงทุนไปหลักล้านแล้วอ้าวแล้วจู่ๆจะมาหายไปดื้อๆอย่างนี้ได้ยังไงตัวคุณนฤมลก่อนหน้านี้ไม่มีพิรุธอะไรทั้งสิ้นและตอนนี้ตัวคุณเงาะซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งความดำเนินคดีแน่นอนนะครับคาดว่าไม่เกิน 2-3 วันนี้ได้ดำเนินคดีอย่างแน่นอนครับ
ที่เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันเนาะพี่เนาะเขาก็อยู่ที่นั่นมาเป็น10
ค่ะ
20เขาก็บอกว่าเขาเป็นสารวัตรกำนันและทำงานเกี่ยวกับกองทุนหมู่บ้านตั้งแต่ปี50เขาก็จะส่งข้อความมาเลยพี่ว่าหนึ่งมันจะมีเงินวัวเงินหมู่บ้าน
ค่ะ อืม
วิสาหกิจชุมชน
อืม
เงินเร่งด่วนคือเขามีแล้วเขาก็มีข้อมูลว่าเขาทำกับอำเภอจริงๆหนูไม่รู้จะใช้คำว่าหลอกว่ายังไงเลยพี่
อืมถามตรงๆพี่ ตั้งแต่63มาเราได้ปันผลมาบ้างไหม
ได้ค่ะพี่
อืมก็ไม่ได้มีปัญหาแต่แค่เราก็ไม่ได้ถอนทุน
ไม่ได้มีปัญหาเลยพี่จนวันที่10 เมษายน 4 ทุ่มเขาตัดทุกอย่าง
อืม
ออกจากทุกอย่างเลยพี่แล้วหนูก็มารู้ทีหลังตอนที่เขาส่งกันมาว่า
อืม
เขาประกาศขายบ้าน
นี่แหละฮะคุณเงาะซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เอาเงินเนี่ยไปร่วมลงทุนก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้สำหรับการระดมทุนของนฤมลเขาบอกว่าจะได้รับเงินปันผลเนี่ยปีละ2ครั้งนายทุนจะได้ร้อยละ4 บาทฮะซึ่งถือว่าเยอะนะ
ค่ะ
4% เนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีคนไปร่วมลงทุนมากกว่า10รายรายแรกเลยคุณเงาะลงทุนไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะเกือบ10 ล้านบาทแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเธอบอกเธอได้ปันผลตลอดนะก็เลยไม่เคยถอนทุนคืนนะฮะเท่ากับ10 ล้านตอนนี้หายจ้อยไปแล้ว รายที่2ชื่อคุณเม่นอันนี้เป็นนามสมมุติลงทุนไป2 ล้านบาทนะครับคนที่3เนี่ยเพิ่งจะเริ่มลงทุนได้ไม่ถึง2 เดือนดีอ่ะเป็นข้าราชการเอาเงินไปลงทุนกับนฤมลเนี่ย7 ล้านบาทนะฮะคนหลังสุดนี่แหละที่ไม่เคยได้ปันผลแม้แต่บาทเดียวส่วนคนที่4ถึงคนที่7เป็นชาวบ้านลงทุนกันคนละ1 ล้านบาทบางคนได้ปันผลไปบ้างแล้วนะครับและรายที่8ถึง10เนี่ยยังไม่ปรากฏข้อมูลที่ชัดเจนเท่ากับ10คนนะที่ไปร่วมลงทุนนับดูแล้วแต่ละคนเนี่ยหลักล้านทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นเบื้องต้นอาจจะไม่ใช่10
ค่ะ
ล้านตามที่มีรายงานก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ายอดอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปมากกว่า23 ล้านบาทครับ อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ